สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร วันนี้เป็นวันจันทร์แรกของปีพุทธศักราช 2568 นะคะ ก็ขอ กล่าวสวัสดีทุกท่านในเช้าวันนี้ก่อนนะคะว่าขอสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอ ใช้ โอกาสนี้อำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะคะมีความสุขไม่ว่าจะท่านผู้ที่เป็น ผู้ฟังผู้ที่ติดตามหรือผู้ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางรายการเลียบพระนครนะคะดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินผู้ดำเนินรายการจากคณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ก็ขอ ใช้โอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพใดๆก็ตามที่ท่านทำอยู่คิดหวังตั้งใจสิ่งใดไว้ในปีนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็ ติดตามรายการเลียบพระนคร ของ ผู้จัดต่อๆไปเป็นแฟนคลับกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสดีเพราะว่าเราพบกันจันทร์แรกของปีนะคะ ช่วงปลายปีที่ผ่านมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ เป็นโอกาสที่ดีที่ทุกท่านก็ออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนได้หยุดยาว โดยผู้จัดเองก็ได้มีโอกาสได้ติดตามนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปท่องเที่ยวในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเพราะว่ามีภารกิจที่ต้องดูแลพี่ชายซึ่งสุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้นะคะที่บ้านก็เลยเป็นพยาบาลดูแลเฝ้าบ้านให้เขาด้วยอะไรด้วยก็ติดตามข่าวทางโทรทัศน์แล้วก็ Facebook สื่อออนไลน์สื่อต่างๆได้รับข้อมูลข่าวสารว่าทุกท่านก็ไปท่องเที่ยวในจุดต่างๆแล้วก็ช่วงเวลาปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อ ได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ อากาศดีมากค่ะ ต้องบอกว่าอากาศในประเทศไทยเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้หนาวแบบนี้อากาศไม่ได้เย็นแบบนี้ มาหลายปีแล้วนะคะปีนี้ถือว่า อากาศดีนะคะได้สัมผัส บรรยากาศของความหนาวนะคะโดยเฉพาะท่านที่ไปเที่ยวทางภาคเหนือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะทั้งบรรยากาศก็ดี อากาศเย็นสบายวิวทิวทัศน์สวยงามดอกไม้สวยงาม ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากติดตามเห็นทุกท่านไปเที่ยวในภาคเหนือในแถบล้านนาของประเทศไทยวันนี้ผู้จัดก็เลยมีความรู้สึกว่า เรารายการเลียบพระนครของเราเนี่ยออกไปนอกพระนครมั่งดีกว่านะคะไปบอกเล่าเรื่องราวลัดเลาะเลียบจังหวัดทางภาคเหนือดีกว่านะคะเพราะว่าได้มีโอกาสเห็นแล้วบรรยากาศแล้วเนี่ยพูดถึงล้านนาล้านนาติดตามข่าวแล้วก็อยากจะพูดข้อมูลบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรล้านนานะคะวันนี้ผู้จัดจะนำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบ อาณาจักรที่มีความเก่าแก่ เกิดขึ้นก่อนอาณาจักรชาติไทยหรือสยามของเราเนี่ยนานมากเลยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงอาณาจักรล้านนาหลายท่านอาจจะ นึกถึงจังหวัดทางภาคเหนือของเรานะคะ 4-5 จังหวัดทางภาคเหนือโซนภาคเหนือของเราที่ติดไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงอาณาจักรล้านนาแล้วเนี่ย พื้นที่จะครอบคลุมนะคะไปถึงภาคเลยภาคเหนือของเราขึ้นไปก็คือทางจีนตอนใต้มณฑลยูนานจีนตอนใต้แล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพม่านะคะภาคตะวันออกของพม่าก็คือ ดินแดนที่ติดกับไทยแล้วก็จีน โซนตอนเหนือของพม่าที่ติดกับเราก็ถือว่าเป็นล้านนาเหมือนกันนะคะแล้วก็ครอบคลุมไปถึงอาณาจักรล้านช้างหรือดินแดนที่เป็นฝั่งลาวด้วยนะคะถ้าดูในแผนที่จะเห็นว่าล้านนานั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะเพราะว่า กำเนิดเกิดขึ้นมาก่อนสยามของเรา ชุมชนกลุ่มนี้เนี่ยรวมตัวกันอยู่ทางภาคเหนือในแถบลุ่มแม่น้ำโขงนะคะลุ่มแม่น้ำสารวิน ถ้าพูดถึงอาณาจักรล้านนาจะหมายถึงทางทิศตะวันฝั่งทิศตะวันออกหรือตะวันตกของอาณาจักรของแม่น้ำสารวินด้วยนะคะจะรวมเข้าเป็นอาณาจักรล้านนาด้วยเวลาจะพูดคุยถึงประวัติศาสตร์เนี่ยหลายท่านอาจจะรู้สึกโอ้ยคุยประวัติศาสตร์แล้วง่วงนอนไม่น่าฟังน่าเบื่อนะคะ จะให้รับข้อมูลหรือรับฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้สนุกเนี่ย ผู้จัดก็อยากจะแนะวิธีการที่จะให้สนุกแล้วก็ติดตาม ผู้จัดไปได้อย่างสนุกสนานเนี่ยให้ท่านจินตนาการแล้วก็ ย้อนตัวเองเข้าไปในอดีตเหมือนย้อนเข้าไปใน Time Machine นะคะ ถ้าเป็นรุ่นพวกรุ่นไล่ๆกับผู้จัดเนี่ย ก็จะทัน Time Machine เครื่องย้อนเวลานะในภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ตอนนั้นดังมาก นะคะมันจะมีเครื่องมือที่ทำให้เราย้อนไปในอดีตนะกำหนดเวลาได้ว่าจะย้อนไปปีไหนช่วงไหนอย่างไร แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องพูดถึงประตูข้ามมิติของโดราเอมอน <laughs> เปิดประตูแล้วก็ย้อนอดีตไป จะให้สนุกก็ต้องทำตัวย้อนไปในอดีตแล้วก็รู้สึกหรือสัมผัสหรือจินตนาการว่าตัวเราเองนั้นอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วย นะคะท่านจะเห็นภาพท่านจะรู้สึกอินท่านจะรู้สึกสนุกสนานไปกับในสิ่งที่ผู้จัดเล่าให้ฟังถ้าย้อนไปในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะถ้าเราเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์เนี่ยของไทยเราจะเริ่มสมัยสุโขทัยนะคะเริ่มมีการบันทึกประวัติศาสตร์อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะศิลาจารึกเป็นบันทึกประวัติศาสตร์เล่มแรกหรือสิ่งแรกของไทยเราที่เราถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์อย่างเป็นหลักฐานนะคะโดยการถอดความจากศิลาจารึกเนี่ยทำให้เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในยุคสุโขทัยดังนั้นเมื่อเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์เราจะเริ่มนับตั้งแต่ อาณาจักรสุโขทัยหรือสมัยสุโขทัย ก่อนสุโขทัยขึ้นไปนั้นเราถือเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น ยุคก่อนประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายนะคะให้เทียบเอาปี พุทธศตวรรษหรือพุทธศักราช พุทธศักราชก็คือปัจจุบันนี้เราอยู่ในปีพุทธศักราช 2568 นั่นหมายถึงว่า กำเนิดเกิดพระพุทธศาสนาขึ้นในโลกแห่งนี้เนี่ยในโลกเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ปีผ่านมาแล้วเป็นเวลา 2,568 ปี ตั้งแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไป เรานับเป็นปีพุทธศักราชที่1นะคะพอท่าน ปรินิพพานไปครบ1ปีเราจะนับเป็นพุทธศักราชที่1จนถึงปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าพระองค์ท่านก็ ปรินิพพานไป 2,568 ปีแล้ว ศาสนาพุทธก็เกิดขึ้นตั้งแต่ พระองค์ท่านตรัสรู้นะคะ พระเจ้าตรัสรู้ดังนั้นก็ต้องเกิดไปก่อนหน้านั้นอีกนะคะมี มากกว่า 2,568 ปี นั้นถ้าเราเทียบเอาปี ของพุทธศักราชเป็นที่ตั้งเนี่ย อาณาจักรล้านนาที่ผู้จัดเกริ่นไปแล้วนี่นะคะ เกิดขึ้นหลัง มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ไม่กี่ปีเองนะคะ ปีพุทธศตวรรษที่11หรือตั้งแต่ 2000 การสืบค้นไปจริงๆเนี่ยเขามีความเชื่อว่ามีมนุษย์นะคะอยู่ในบริเวณพื้นที่ แถบบริเวณนี้ล้านนาเนี่ยนะคะมาตั้งแต่พุทธกาลตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือตั้งแต่พุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานการบันทึกนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรแต่มีการคาดเดาจากการค้นพบโบราณวัตถุ โบราณวัตถุที่ค้นพบ ในบริเวณพื้นที่ อาณาจักรล้านนา ล้านนาเนี่ย ถ้าพูดถึงให้ใกล้ตัวเราเข้ามาเสร็จเนี่ยมากกว่านั้นเนี่ยนะคะเราจะเคยได้ยินการ บอกเล่า เรื่องราวต่างๆผ่านการ เขาเรียกว่าตำนานนะคะหรือนิทานพื้นบ้าน มีคนถามผู้จัดว่าเอ๊ะเอาแล้ว คุณไปเอา ประวัติศาสตร์เหล่านี้มาจากไหนก็คือจากการ ดูจากตำนานดูจากนิทานพื้นบ้านที่เขาบอกเล่าต่อๆกันมาเป็นมุขปาฐะคือมุขปาฐะคือการเล่าบอกต่อกันมา ดูจากการบันทึกนะคะบันทึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นบันทึกที่เป็นหลักฐานทางเป็นทางการนะคะที่เราเรียกว่าพงศาวดาร หรือจดหมายเหตุแต่เป็นบันทึกแบบชาวบ้านบันทึกแบบมิชชันนารีนะคะบันทึกแบบนักเดินทางต่างๆหรือบันทึกโดยพระสงฆ์นะคะในพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละนะคะที่ท่านเดินทางไปท่านก็บันทึกเอาไว้ อย่างเช่นพระถังคำจั๋งอย่างเงี้ยนะคะบันทึกไว้ว่าเดินทางไปนำเอาพระไตรปิฎกมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะบันทึกเหล่านี้แหละค่ะที่เราจะต้องอ่านแล้วก็ศึกษาแล้วก็มาเทียบเคียงว่าเอ๊ะในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยดินแดนแถบนี้เนี่ย มีใครอาศัยอยู่ แล้วเป็นเมืองหรือเป็นอาณาจักรของใคร ในอดีตเราต้องยอมรับว่าระบอบกษัตริย์นะคะระบอบรัฐ ยังไม่มีเป็นรูปธรรมการปกครองนั้นก็จะเกิดจากการที่ ผู้คนเนี่ยรวมตัวกัน อยู่กันเป็นกลุ่มๆนะอยู่กันเป็นจุดๆกลุ่มๆตามลุ่มน้ำต่างๆเพราะว่ามนุษย์ต้องอาศัยน้ำนะคะ จะอยู่โดยไม่มีน้ำไม่ได้ดังนั้น เมื่ออยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีผู้ที่เป็นลักษณะของผู้นำชุมชนหรือผู้นำกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง ผู้นำเหล่านี้เนี่ย เมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเรียกว่า ประชาชนหรือกลุ่มคนที่อยู่รวมกันนั้นก็จะเลือกผู้ปกครองของตัวเองขึ้นมา เลือกผู้ปกครองของตัวเองมาโดยมติ ของ กลุ่มคนนั้นว่าเราจะยกคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำนะ เราเรียกระบอบนี้หรือระบบการเลือกผู้นำของตนเองขึ้นมานี้ว่าระบบไพร่แต่งเมือง ไพร่แต่งเมืองคำว่าไพร่หมายถึงประชาชนนะคะไพร่แต่งเมืองก็คือหมายถึงประชาชนนั้นก็เลือกผู้นำของตัวเองขึ้นมา เห็นว่าใครเหมาะสมเห็นว่าใครเนี่ย มีความกล้าหาญมีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้นำได้เนี่ยก็ผู้ปกครองในยุคก่อนๆนั้นจะเกิดจากการที่ โหวตกันขึ้นมาหรือยกย่องกันขึ้นมาโดยระบบไพร่แต่งเมืองนั้นระบบไพร่แต่งเมืองนั้นเนี่ยยังไม่มีกษัตริย์ยังไม่มีอะไรเมื่อผู้คนคนนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็จะตั้งวงของตัวเองขึ้นมา ตั้งวงหรือตั้งตระกูลนะคะของตัวเองขึ้นมาเป็นตระกูลของผู้ปกครอง ตระกูลของผู้ที่มีอำนาจ อาณาจักรล้านนาในอดีตนั้นเนี่ย ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นดินแดนที่ผู้คนอยู่รวมตัวกันแล้วก็มีการยกเอาผู้นำขึ้นมาไพร่แต่งเมืองขึ้นมาเนี่ย ให้เป็นผู้นำแล้วก็สร้างอาณาจักรสร้างเมืองขึ้นมาเราจะมีบันทึกถึงเมืองหิรัญยนครนะคะ หิรัญยนคร เงินยางซึ่งเป็นเมืองหลวงมีเมืองหลวงอยู่ที่เงินยางอยู่อาณาจักร หิรัญยนครนั้นก็คืออาณาจักรโยนกนครราชธานีชัยบุรี นี่ชื่อเต็มๆเนี่ยนะคะ การจัดตั้งอาณาจักรโยนกนครราชธานีชัยบุรีเนี่ย โยนกคำว่าโยนกเราจะได้ยินบ่อยนะคะคำว่าโยนกนั้นมาจากคำว่ายวน ไทยยวนหรือชาวยวน จริงๆคำว่ายวนนั้นแปลว่าข้าทาสนะแปลว่าทาส ก็หมายถึงว่า เช่นเดียวกับถ้าทางภาคอีสานเนี่ยก็จะมีคำคำเดียวกันที่เรียกว่าสวย ชาวไทยสวยหรือชาวสวย คำว่าสวยในภาษาถิ่นทางอีสานแปลว่าข้าทาสเหมือนกันแปลว่าทาส ทางเหนือเนี่ยคำว่ายวนก็แปลว่าทาสเหมือนกัน นั้นยวนหรือโยนกเนี่ย ก็เป็นชาวชุมชนชาวไทยยวนที่ รวมตัวกันแล้วก็ตั้งเมืองขึ้นมาเรียกว่าอาณาจักรโยนกนะคะโยนกนครราชธานีชัยบุรี จากโยนกนครนั้นจะมีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองหิรัญยนครหรือเมืองเงินยาง เป็นเมืองหลวง อาณาจักรโยนกนครหรือเชียงแสนเนี่ย ท่านหลายท่านอาจจะสับสนนะคะว่าเอ๊ะโยนก หิรัญยนครเงินยางอยู่ตรงแถบไหน แล้วเชียงแสนนะรู้จักเพราะว่าเชียงแสนอยู่แถบ อำเภอเชียงแสนที่ริมโขงนะคะ แต่จริงๆอาณาจักรโยนกนั้นเกิดก่อนไม่ได้อยู่ที่ตรงบริเวณอำเภอเชียงแสนในปัจจุบัน อยู่เข้ามาในแผ่นดินมากกว่านั้นนะคะอยู่ทางลุ่มน้ำกก นะอยู่ทางลุ่มแม่น้ำกกลุ่มแม่น้ำอิงลุ่มแม่น้ำมิงตอนบนนะคะอันนี้เป็นลุ่มน้ำซึ่งไหลผ่านเมือง ซึ่งก็คือ เมืองเงินยางหรือหิรัญยนครที่ผู้จัดกล่าวให้ฟังนั้นนะคะ อาศัยอยู่ตามลุ่มน้ำกกลุ่มน้ำมิงดังนั้นลุ่มน้ำ เหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้มีเมืองเมืองเดียวเกิดขึ้นนะคะในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นเนี่ยก็จะมีอาณาจักรหรือเมืองอื่นๆที่รวมตัวกันแล้วก็ไพร่แต่งเมืองผู้นำของตัวเองขึ้นมาเช่นเดียวกันตัวอย่างเช่น ตามที่ลุ่มแม่น้ำปิงหรือลุ่มแม่น้ำกวงนะคะก็จะมีอาณาจักร หริภุญชัยอันนี้หลายท่านอาจจะคุ้นมากขึ้นนะคะอาณาจักรหริภุญชัยนั้นจะแต่งเมืองสร้างบ้านแต่งเมืองขึ้นมา สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาอยู่แถบลุ่มแม่น้ำปิง แล้วก็มีเมืองลำพูนนะคะเมืองลำพูนเป็นเมืองหลวง ของหริภุญชัยในเวลานั้น โดยมีเมืองเขรางนครหรือนครลำปางที่เรารู้จักในปัจจุบันเมืองเขรางนครนั้นเป็นเมืองหน้าด่าน เป็นเมืองหน้าด่านที่ป้องกันศัตรูต่างๆของอาณาจักรหริภุญชัยดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างลำปางกับ ลำพูนก็จึงมีความใกล้ชิดเพราะว่า ลำพูนนั้นถือว่าเป็นเมืองหลวงอยู่ท่ามกลางตรงกลางของอาณาจักรส่วนลำปางนั้นเป็นเมืองหน้าด่าน ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเมืองหน้าด่านถึง ต้องเอาไว้ป้องกันเนื่องจากป้องกันศัตรูที่มาจากทางตอนใต้นะคะ ทางตอนใต้ของเมืองเนื่องจากว่า ในเวลาไล่เลี่ยกันในเวลาเดียวกัน 1,500 ปีถึง 2,000 ปีนั้น มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อยู่ทางตอนใต้เลย ซึ่งเรารู้จักกันดีใน นามของอาณาจักรขอม หรือเขมรในปัจจุบัน เราต้องยอมรับว่าขอมนั้นรุ่งเรืองมาก่อนไทยเราก่อน ผู้ใดทั้งสิ้นเกิดตั้งมาไล่ๆกับกลุ่มอาณาจักรล้านนา แล้วก็ กลุ่มที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ส่วนทางล้านนานั้นได้รับอิทธิพลมาจากทาง จีนทางตอนบนส่วนเขมรอยู่ทางตอนล่างอยู่ติดทะเลข้างล่างแต่ได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดีย 3,000 กว่าปีแล้วนะคะที่ วัฒนธรรม อินเดียและอารยธรรมอินเดียอารยธรรมจีนนั้นรุ่งเรืองมาก่อนใครๆ อันนี้เป็นการตามบันทึกประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์อีกนะคะมีอารยธรรมเหล่านี้เกิดขึ้น เหมือนเราในเอเชีย อาคเนย์ของเราทั้งหมดตอนเวลานี้เนี่ยเราก็รับเอาอิทธิพลของสองชนชาตินี้มาเป็นหลัก ถ้าเป็นดินแดนทางล้านนาตอนเหนือที่อยู่ในแผ่นดินทางตอนบนเนี่ยก็จะรับอิทธิพลมาจากฝั่งจีน ส่วนทางเขมรทางขอมทางตอนล่างนะคะมาเลเซียอินโดชวาที่เราเรียกชวาเนี่ยนะคะ มาลายูแหลมมาลายูเนี่ยก็จะรับส่วนใหญ่เราจะรับอิทธิพลมาจากอินเดียนั้นท่านจะสังเกตว่าสองพื้นที่เหล่านี้นั้นจะมีความแตกต่างและมีความโดดเด่นมีอัตลักษณ์เป็นของตนเองแตกต่างกันออกไป แต่ก็มีความเชื่อมโยงกันในเชิงของการเมืองการปกครองนะคะเพราะว่า ลำปางเป็นเมืองหน้าด่านของ หริภุญชัยเหตุเพราะว่า เขมรนั้นหรือขอมนั้นเนี่ยอิทธิพลขอม นั้นอยู่เมืองหลวงของขอมนั้น ขอมเอาเมืองลพบุรีหรือเมืองละโวนะคะสมัยเมืองละโวซึ่งทางตอนใต้เลยใต้ลงมาก็ลพบุรีในปัจจุบันเนี่ยเมืองละโวเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของอาณาจักร กัมพุชหรืออาณาจักรเขมรจากขอมในอดีต ดังนั้นเนี่ย ทัพหน้าของเขมรหรือของขอมนั้นก็จะยกมาขึ้นมาตอนเหนือนะคะ ขอมพยายามขยายอิทธิพลมาทางล้านนา แล้วก็เคยตีขึ้นมาถึง ทางเชียงแสนเลย ตีมาถึงหริภุญชัยด้วยนะคะ เคยขึ้นมาปกครองถึงสุโขทัยของเรา ในสุโขทัยสมัยก่อนเรียกว่าเมืองเฉลียงนะคะยังไม่ได้เรียกว่าสุโขทัย ตีขึ้นมาปกครองถึงเมืองเฉลียงดังนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องแปลกใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์ นะคะเพชรบูรณ์หรือศรีเทพที่เราเรียกว่าอาณาจักรศรีเทพ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเฉลียงหรือสุโขทัย ไม่ว่าจะเป็นเมืองทาง ลาวนะคะทางลาวตอนเหนือหรือที่เราเรียกว่าล้านช้างเนี่ย แล้วก็ล้านนาโยนก หริภุญชัยเหล่านี้เขมรเคยตีแผ่อิทธิพลมาถึงนะคะแล้วก็ทำให้สุโขทัยเราเองก็ได้รับ อารยธรรมขอมในเชิงของสถาปัตยกรรมด้วย นะคะแม้แต่จากศรีเทพทางเพชรบูรณ์ก็ได้รับอิทธิพลมาจากขอมด้วย ลพบุรีนั้นแน่นอนนะคะเป็นเมืองหน้าด่านหรือเมืองของเมืองเขาเรียกว่าเมืองที่อุปราชนะคะอุปราชของขอมเนี่ยจะมาปกครองเป็นเมืองสำคัญเลยแหละ ของอาณาจักรขอมในอดีตนั้นลพบุรีนี่ก็คือรับเอาอิทธิพลขอมมาอย่างเต็มๆเลยแทบจะทั้งเมืองเลยไม่ว่าจะเป็น พระปรางสามยอดไม่ว่าอะไรเราก็คงทราบกันดีนะคะตอนนี้ย้อนกลับมาเรากำลังพูดถึงล้านนา <laughs> เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ผู้จัดจะพยายามจะพูดถึงความสวยงามความงดงามเนื่องจากว่า อาณาจักรล้านนานั้นเป็นเมืองที่อยู่ขึ้นมาทางตอนเหนือ ยังไม่ต้องพูดถึงเชียงใหม่นะคะเพราะเชียงใหม่ยังไม่ได้เกิด ยังไม่เกิดเลยนะตอนนั้นยังไม่เกิดเชียงใหม่เลยเรายังพูดถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือยุคสมัยพุทธกาลหลังพุทธกาลต้นๆเนี่ย แถวโยนกนครลุ่มน้ำกกนะคะมีเมืองเชียงแสน ลุ่มน้ำกกลุ่มน้ำอิงส่วนทางหริภุญชัยก็มีลุ่มน้ำปิงลุ่มแม่น้ำกวงเหล่านี้เนี่ยก็จะเมืองมี เมืองลำปางนะคะเมืองเขลางนครแล้วก็เมืองหริภุญชัย เชียงใหม่มาเกิดขึ้นที่หลังนะคะแต่ขอพูดถึง ล้านนาที่เชียงแสนก่อนนะคะเพราะว่าเชียงรายหรือเชียงแสนเชียงรายนี่เป็นคำที่มาเรียกทีหลังนะคะสมัยก่อนจะเรียกเชียงแสนโยนก นครหิรัญยนคร ในอดีตนั้นเนี่ย ก็มีกษัตริย์ปกครองอยู่นะคะมีการรวมตัวกันหลาย พระองค์ทีเดียวแต่กษัตริย์ที่มี การบันทึกไว้อย่างเป็นหลักฐานนะคะแล้วก็เป็นที่ที่เรารู้จักกันดีคือราชวงศ์ลัวจักรราช ลัวนะคะลัวจักรราชหรือ ชาวลัวเนี่ยก็เป็นชนเผ่าอันหนึ่งที่อยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมเข้ามาปกครองลัวจักรราชนั้นกษัตริย์พระองค์แรกปกครองมาจนกระทั่ง หลายๆพระองค์เลย ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันดีก็คือกษัตริย์องค์ที่19และองค์ที่25นะคะทั้งสองพระองค์นั้นมีบทบาทในการ เผยแผ่อิทธิพลปราบ ขอมนะคะปราบเขมรได้ปราบอาณาจักรขอมได้ขับไล่ขอมลงไปไม่ให้มารุกรานล้านนาแล้วก็อีกพระองค์หนึ่งคือที่เรารู้จักกันดีก็คือพระเจ้าพญามังลายนั่นเองเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะแต่ว่าเวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตกลินต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ